สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเจอกับป้าเพนอีกแล้วช่องเพนสตอรี่จ้า นี่จ้าวันนี้พาเข้าครัวเหมือนเดิมเนาะทุกคน ทำอาหารกินก็ต้อง ก็ต้องพาเข้าครัว วันนี้จะต้มยำ ต้มส้ม ต้มยำเอ่อ น่องไก่น่องไก่เล็กๆ ซื้อมาแพ็คมีอยู่หกน่องทุกคน มีอยู่หกน่อง จะต้มแซ่บจ้ะ เพราะใส่ ใส่ไอ้นี่มะขามเปียกกับพริกเผา เลยกลายเป็นต้มแซ่บเนี่ย เครื่องก็จะมีประมาณนี้ใบมะกรูด หอมกระเทียมทุบมะเขือเทศหน่อยนึงแต่งสี แล้วก็แครอทแต่งสีเนี่ยแล้วก็มีตะไคร้ใบมะกรูด นี่ใบมะกรูดตะไคร้เอ่อข่าตะไคร้ข่าแล้วก็ต้นหอม ทุกคนนี่ใช้แต่ใบมัน ก้านมีอยู่แค่นี้อ่ะทุกคนไม่กล้าตัดมัน กลัวมันตายทุกคน เลือกตัดต้นเล็กๆมา เอาแต่ใบก็หอมแล้ว ตะไคร้ก็จะใส่พริกขั่วด้วยทุกคน ต้มแซ่บใส่พริกพริกขั่วกับมะขามเปียก มะขามเปียกเดี๋ยวละลายน้ำ นี่นะเครื่องก็จะมีประมาณนี้ทุกคน เตรียมไว้เรียบร้อย ก็จะมีเนี่ยซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำปลาทุกคน แล้วก็จะมีผงชูรสรสดีอะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วค่อยเอาออกมา ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ วันนี้จะต้มแซ่บน่องไก่ เมื่อเช้าไปซื้อไก่มาทุกคนไป ไปลีเดิลมา ก็จะต้มให้ลูกกินสักหน่อยนะลูกไปทำงานกลับมา เนาะทุกคนไปชมกันเลย นี่น้ำเดือดแล้ว ไม่ได้ใส่เครื่องนะ ทุกคน ใส่เครื่องก่อน ตะไคร้ ข่าข่าตากแห้งนะทุกคน เอามาจากเมืองไทย ตะไคร้ใส่ใบมะขามเลยเลย ใส่มะขามไม่ใช่ใบมะขาม หอมกระเทียม ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ต้นหอมไว้ที่หลัง ตะไคร้ตัดกลัวมันตายทุกคนอยู่ในเคเลอร์ มันหนาวอ่ะทุกคนกลัวจะตาย ป้าเพนก็เลยตัดเอาแต่ใบมัน สงสารมัน พอตัดแล้วตอมันจะหนาวอ่ะทุกคนตอมันจะเย็นแล้วก็โกมมันก็จะตายไปเลย ถ้าเราตัดหน้าร้อนน่ะ มันก็ยังแตกขึ้นแต่หน้าหนาวมันไม่ค่อยแตกหรอกทุกคน ตัดเป็นตอแล้วตอตรงตอมันก็จะหนาว ป้าเพนไม่มีเอ่อ รสคนอต้มยำนะทำเองทุกคน ใส่ไก่เลยใส่ทั้งน่องเลยทุกคน ป้าเพนใส่ทั้งน่องเลย ใส่ลงไปเลย โอ้ลืมตักว่า ลืมลืมตักมะขามออก เห็นน้ำมันเดือดแล้วก็ นี่นี่เดี๋ยวตักมะขามออกก่อน อยู่ไหนเนาะเดี๋ยวค่อยตักนะ โอ้ยอันนี้มีขน หยิบออกก่อน เดี๋ยวค่อยตักให้ไก่เปื่อยก่อนเดี๋ยวเหม็นคาว <laughs> ลืมตักออกเมื่อกี้ เดี๋ยวสต็อปก่อนเดี๋ยวไหล นี่จ้ะทำสลัดเสร็จเลย มาแช่ตู้เย็นให้ ทำให้สามี หา หามะขามเปียกมันอยู่ไหน อุ้ยกระเด็นใส่ ลืมมะขามเปียกเอาออกต้องใส่ไก่ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บก็มะขามเปียกก็หาย ล้นล้น เปลี่ยนหม้อเลย หามะขามเปียกไม่เจอ นั่นเห็นแล้ว ทำให้เราค้นหา นี่ ใบมะกรูด อืมได้แล้ว หม้อนี้มันเล็กด้วยอ่ะอืมล้นเลย เดี๋ยวเวลามันเดือดมันก็จะ เลอะเทอะไม่ใช่อะไรหรอก น้ำเดือด ปิดฝากัน ยังไม่ได้เติมเครื่องนะทุกคนยังไม่ได้ เติมน้ำปลา เติม รสดีเลย ปิดก่อน นี่จ้ะพี่น้องอุ้ยเดือดพล่านแล้ว เดือดมาสิบนาทีเลยมันไก่สุกแล้วล่ะ ใส่เครื่องก่อน น้ำปลาอันนี้เอาให้หมดขวดไม่ได้ทิ้ง นะทุกคน ใส่รส ซีอิ๊วขาว อย่างละช้อนนิดหน่อยทุกคนให้ แค่นัว น้ำปลา ใส่เกลือลงไปแล้ว ใส่รสดีหน่อย ผงนัวใส่ลงไปแล้ว ใส่พริกพริกแห้ง อ๋อมะขามเปียกนี่ ใส่มะขามเปียกทุกคนละลายน้ำแล้ว ใส่ทั้งกากเลย กากยังอยู่เดี๋ยวเปรี้ยวเกิน แล้วก็บี้พริกแห้งใส่ ใส่ไปเลยนะทุกคน จะได้เผ็ดๆรสชาติต้มส้มอ่ะ ต้มส้มหรือว่าต้มแซ่บมาแหละทุกคน ต้มส้มมะขาม ต้มแซ่บมะขาม น่องไก่ ใส่เยอะๆจะได้เผ็ดๆ ซดน้ำร้อนๆทุกคน เอาใส่ หอม แล้วก็จะชิมแล้วก็คน ทุกคน เพราะว่าน่องไก่เป็นสิบนาทีแล้วปล่อยให้มัน นี่ทุกคนน่ากินเนาะ เครื่องแบบแน่นๆเลยอ่ะเนี่ย เดี๋ยวชิม ชิมอ่ะชิมที่ว่า มะขามเปรี้ยวป่ะ ร้อน ใส่ไปหมดเลยกาก บี้หน่อย ใส่แล้วกาก ถ้าเรามา กินใส่ถ้วยแล้วก็ บีบมะนาวอีกได้ถ้าไม่เปรี้ยว ต้มส้ม ต้มแซ่บ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เลยใส่ลงไปเลยทั้งกากเลย พ่อแม่พี่น้องใส่ทั้งกากเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาอีก บางคนเขาต้มเขาใส่ก้อนคนอร์เนาะเหมือนต้มยำแต่ว่าป้าเพนไม่มีใส่รสดีอีกเออ ไม่ค่อยนัวเท่าไหร่ ซอสหัวเขียว วันนี้ต้มแซ่บกันจ้ะ ต้มแซ่บน่องไก่ ต้มแซ่บหรือว่าต้มส้มจ้ะทุกคน โอ้ยนี่จ้ะพี่น้องสุกแล้ว ปิดไฟก่อน สุกแล้วทุกคน เพนชิมก่อน อืมเปรี้ยวแล้วโอ้โหใส่น้ำกากเปรี้ยวเลยตอนนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมต้มแซ่บป้าเพนจ้า ขอบคุณนะจ๊ะบ๊ายบาย thank you very much ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า เปรี้ยวเลยทุกคน